โอ้ย เป็นไก่ โอ้ยตายแล้วง่วงไหมป่านี้ง่วงแล้ว เพื่อนๆท่านไหนว่างก็เดินทางเข้ามาก็บานมาก็แวะเข้ามาส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เมื่อเช้าแม่ดาวบ่ได้ไล่เนาะ พ่อใหญ่สุพลบอกมานับหาวให้บ่ ขอบคุณนะคะ บ่หาวจังได <laughs> อยู่ดีๆก็ง่วงนอนน่ะเนาะ น้องหมวยบอกมาแป๊บหนึ่งค่ะจะเพิ่นไปไสล่ะ <laughs> ค่อยเห็นเลย เวลาไลฟ์สดเนาะค่ะพี่น้องหมวยเฮ็ดเป็นเฮ็ดให้เตือนให้พี่น้องน้อยมาขึ้นในไอ้นั่นพี่น้องน้อยแน่นอนที่ได้หู้ด้วยนะคะ น้องตาให้น้องน้อยด้วยเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อนท่านไหนเดินทางผ่านมาเห็นน้องน้อยคนหล่อเปิดบ้านก็แวะเข้ามาส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ได้นะคะเออจ้ายุงกระเทยอีกแล้วเพิ่นว่า <laughs> ยุงกระเทยอีก <laughs> รู้ได้ไงเนาะเป็นยุงกระเทยเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณวิไลวันค่ะ แม่เพชรก็สวัสดีคุณวิไลวันเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า ทักทายกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะ ทรงซ่าหอดเวลาเขาก็ต้องลงเนาะค่ะเนาะถึงเวลาแล้วก็ต้องลงไลฟ์เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะไลฟ์สดบ่จ้าคุณวิไลวันเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไงมั่งคะผ่าน กดผ่านเกณฑ์ได้ยังออกจากบ้านเลยเนาะค่ะเนาะคุณลำดวนกำลังรับชมค่ะเมื่อเช้าน้องน้อยไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปหาคุณลำดวนพอดีไปส่งนักเรียน นักเรียนก็ค่ะสวัสดีค่ะน้องตัวเอค่ะสวัสดีค่ะ น้องน้อยอ่านบ่ทันเนาะค่ะ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันมาก็ดีดงดงแฮง นั่งอยู่กับเหือไหลเนาะค่ะเนาะ ตานึ่งไก่ค่ะขอตัวเด้อจ้าค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเข้ามาฮ้อนคักพี่ ฮ้อนอีหลีฮ้อนจน อาบน้ำแล้วเนี่ยว่าผมเปียกว่าเป็นหยังในผมเปียกกับผมเปียกแฮง นั่งอยู่กับเหือไหลเนาะค่ะเนาะ ตานึ่งไก่ค่ะขอตัวเด้อจ้าค่ะคุณสุพรรณีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสุพรรณีเนาะห้องไลฟ์น้องน้อยก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณสุพรรณีกำลังค่ะ สวัสดีค่ะเด้สุปเขือใส่ปลาแห้งนะคะ มีไข่ต้มด้วย ไข่ต้มน้ำเมื่อกี้น้องหมวยเข้ามาแล้ว6 โมงเช้าหรือ6 โมงเย็นนะคะ น้องน้อยเผื่อน้องน้อยจะได้แวะเข้าไปให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะฝาก เซเว่น สวัสดีค่ะแวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจได้ด้วยจ้าเด้อไม่ได้ไปไหนค่ะเปิดดวงตาให้ด้วยนะคะ AI ก็เปิดดวงตาให้น้องน้อยด้วยเด้อจ้าไปเด้อค่ะเด้อที่แวะเข้ามา ส่งกำลังใจเด้อค่ะเด้อ คุณวิไลวันผ่าน stream ผ่านเรียวอายปูนนะคะนะปูนร้อนเนี่ยค่ะมันพื้นปูนนี่สิฮ้อนมากเลยนะ ถ้าแถวบ้านแถวต่างจังหวัดอาจสิบ่ฮ้อนท่อเนาะว่างก็แวะเข้ามาส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ด้วยนะคะเปิดดวงตาให้ในเด้อคุณ AI คุณ AI อย่างนะ ยุงกัดยุงกระเทยกัดอีกแล้วครับโอ้ยุงกัดตอนนี้คุณสุพลเขาอยู่ในป่ายางเนาะค่ะเนาะเข้าไปอยู่ในป่ายางคุณสุพนีก็สวัสดีคุณลำดวนเนาะค่ะดาวมีไว้เบิงสวัสดีครับแม่ดาวคุณสุพลก็สวัสดี น้องหมวยแน่เลยใช่ไหม น่าน้องหมวยหมวยจำโปรไฟล์ได้สวัสดีค่ะน้องหมวย สวัสดีทักทายให้กำลังใจกันเนาะค่ะเพื่อนๆจับมือเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนไปน้ำกันด้วยค่ะเด้อให้กำลังใจกัน เปิดดวงตาให้ด้วยนะคะน้องน้อยคนหล่อมาไลฟ์แล้วค่ะไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะคุณ AI เนาะค่ะ ก็ยังอยู่นะคะน้องน้อยก็จะลงไลฟ์แล้วดูเวลาก่อนได้ โอ้36แล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะไปทางใดเบิดเนาะเพื่อนๆเปิดดวงตาให้ในเด้อ AI คุณ AI ก็เปิดดวงตาให้เพื่อนๆ ตอนนี้อากาศคือร้อนมากเลยค่ะฮ้อนหลายแม่เพชร มื้อนี้บ่แม่นสิแม่นิยมกำลังรับชมค่ะมาส่งกำลังใจจ้าแม่นิยมนะคะคุณ สุพนีก็สวัสดีค่ะสวัสดีจริงๆน้องชนานันท์พี่น้อยเดินออกไป อายปูนละอุขึ้นมานะร้อนจนถึงหน้าเราเลยนะอากาศมันร้อนมากถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่ เป็นดิน ร้อนแห้งแล้วค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ กดคอมเมนต์ไว้ก็ได้เนาะค่ะเนาะกดคอมเมนต์จะได้เข้าไปถูกสวัสดีแม่ดาวจ้า แม่เพชรก็สวัสดี ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงไปนี่ ข้าวเที่ยงกินหรือยังเนาะ ลำดวนค่ะแม่เพชรก็สวัสดีคุณลำดวนนะคะแม่ดาวก็สวัสดีคุณลำดวนค่ะ แม่นแม่เพชรติ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงไปนี่ ข้าวเที่ยงกินหรือยังเนาะ อย่างนะ ยุงกัดยุงกระเทยกัดอีกแล้วครับโอ้ยุงกัดตอนนี้คุณสุพลเขาอยู่ในป่ายางเนาะค่ะเนาะเข้าไปอยู่ในป่ายางแม่ดาวไม่ได้ไลฟ์ สวัสดีค่ะฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งพี่น้องร้อนมากเลยฮ้อนมากๆเลยค่ะ ฮ้อนแห้งจ้า หมายผู้ทำเป็นเนาะค่ะทำเป็นก็แวะเตือนพี่น้องหน่อยมาเนี่ยเธอได้เห็นจะได้ไปให้กำลังใจอีกเนาะค่ะเนาะอีกหนึ่งกำลังใจเนาะบ่หาวจังใด <laughs> อยู่ดีๆก็ง่วงนอนน่ะเนาะ น้องหมวยบอกมาแป๊บหนึ่งค่ะจะเพิ่นไปไสล่ะ <laughs> กินข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะเพื่อนๆทานข้าวเที่ยงกันหรือยังมีอะไรกับข้าวกันเนาะดาวมีไว้เบิงสวัสดีค่ะคุณดาววิไลวันเนาะค่ะวงเจริญเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แวะมาส่งกำลังใจให้กำลังใจน้องน้อยคนรอค่ะห้องไลน้องน้อยคนรอไปยังมันเนาะค่ะเนาะขอตัวก่อนจ้าว่าเป็นหยังเฮ็ดงานเลยน้องหมวย ว่าเป็นหยังดอก เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ตอนนี้อากาศคือร้อนมากเลยค่ะฮ้อนหลายแม่เพชร มื้อนี้บ่แม่นสิหามาให้ขึ้นไลฟ์เนาะค่ะเนาะต้องไลฟ์เนาะค่ะเนาะต้องไลฟ์ยืนยันตัวตนค่ะถ้าไม่ไลฟ์ ก็ กำลังใจน้องน้อยเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ได้32แล้วคอมเมนต์ หมดกันหรือยังเนาะได้พี่น้องน้อยก็ได้ เน็ตบ้านยังไม่ได้จ่ายนึกได้แล้ว สัญญาณนะคะเนาะตัวเอค่ะสวัสดีค่ะทักทายกันเนาะค่ะเนาะคุณสุพรรณีค่ะบ่ทันค่ะบ่ทันคอมเมนต์ไปแล้วสวัสดีครับคุณค่ะบ่ค่อยได้ไล่จ้าบ่ค่อยมีเวลาจ้าน้องหมวยบอกบ่ค่อยมีเวลา น้องสาวเอ้ยอย่าคอมเมนต์หลายเด้อเดี๋ยวคุณสุพรรณีก็สวัสดีคุณลำดวนเนาะค่ะดาวมีไว้เบิงสวัสดีครับแม่ดาวคุณสุพลก็สวัสดีฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งพี่น้องร้อนมากเลยฮ้อนมากๆเลยค่ะ ฮ้อนแห้งจ้า ค่ะวงเจริญค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาค่ะห้องไลฟ์น้องน้อยก็ยินดีต้อนรับนะคะคุณค่ะไลฟ์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะเอาดูคอมเมนต์ก่อนโลกร้อนค่ะส่งพลังบวกให้กันสวัสดีคุณสุพันนีค่ะแม่เพชรก็สวัสดีคุณสุแม่ก็กินข้าวก่อนเด้อแม่เด้อหิวข้าวค่ะ คุณสุพันธ์เพื่อนๆ ตอนนี้อากาศคือร้อนมากเลยค่ะฮ้อนหลายแม่เพชร มื้อนี้บ่แม่นสิหยังนะ ยุงกัดยุงกระเทยกัดอีกแล้วครับโอ้ยุงกัดตอนนี้คุณสุพลเขาอยู่ในป่ายางเนาะค่ะเนาะเข้าไปอยู่ในป่ายาง ยินดีต้อนรับแม่เพชรจ้า กินข้าวไปแม่ ทำอะไรกินเนาะ คือสิหาวได้หลายหาวแล้วมันนี่ วันนี้ได้ตั้งหลายหาวแล้ว อากาศร้อนอย่างนี้เนาะค่ะเนาะแดดอีกวันนี้ก็แดดร้อนเหมือนเดิมจ้าฮ้อนคือเก่าจ้า ค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะเข้ามาฮ้อนคักพี่ ฮ้อนอีหลีฮ้อนจน อาบน้ำแล้วเนี่ยว่าผมเปียกว่าเป็นหยังในผมเปียกกับผมเปียกเลยค่ะ คุณสามารถสนับสนุน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เปิดดวงตาให้ในเด้อ AI เนาะค่ะ คุณ AI เปิดดวงตาให้ในเด้อจ้า ทักทายส่งกำลังใจส่งพลังบวกนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะน้องดนชิดา บนน้องละ สวัสดีค่ะห้องไลฟ์พี่น้องน้อยก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์พี่น้องน้อยคนหล่อค่ะเด้อค่ะเด้อที่แวะเข้ามา ส่งกำลังใจเด้อค่ะเด้อ